กราบสบายดีพี่น้องป้องปาย เอื้อยอ้ายชายหญิง กล่าวทักทายสบายดีพี่น้องไปทางฝั่งซ้าย สปป.ลาว พี่น้องทางโซนยุโรป และกะพี่น้องประเทศไทย บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ทักทายสบายดีพี่น้อง FC นะครับ ทั้งผู้ใหม่และกะผู้เก่า ขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนนะครับเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอเฮอดุ่ยยูเซอนะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้นะครับ มีได้อยู่ในสวนองุ่นเจ้าของนะพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ขออนุญาตเฮามาที่สวนของพี่เปตเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าไร่องุ่นฐาปกรณ์นะครับ ไร่องุ่นฐาปกรณ์ อยู่พิกัดนะครับเนาะ อยู่ที่บ้านโนนสมบูรณ์ ตำบลโพนแพง อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ผู้ข้าเฮามาในสวนนะครับเนาะ แต่ว่าเจ้าของสวนเพิ่นหักมีอยู่เนาะครับเนาะ แต่ว่าเพิ่นมีคนงานเนาะ อ้ายชายเพิ่นว่าเฮาไปเบิ่งเลย เพิ่นว่าเฮาไปถ่ายคลิปถ่ายเผลอได้เลยเนาะครับเนาะ ก็ขออนุญาตบาดคำเด้ออ้ายชายเด้อเนาะ เพิ่นไปบ้าน เพิ่นเฮาไปในบ้านพี่น้องเอ้ย ก็เลยพากันมาเยี่ยมชมสวน เพื่อหยัง ตอนแรกก็คิดว่าเรามาตัด ว่าจะมาตัด ที่ดุ่ยยูเซอได้จองไว้เนาะพี่น้องเนาะ ได้จององุ่นไว้ 2 โลหัก เอ๊ะ เพิ่นคือจองน้อยแท้ อีตาดุ่ยคือมีจองหลายๆ แน่ โอ้ย เจ้าอย่าคิดว่าจะละได้หลายนะ <laughs> โอ้ย เจอข้อยเสียจะได้ฮอด 4 โลพู้นแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งกว่านี่ ทุกพัวนะครับ ติดจองหมดแล้วนะครับ ของดุ่ยยูเซอร์อยู่สิเลยเป๊ะ เบิ่งกว่าพี่น้อง มาเบิ่งของอีตาดุ่ยยูเซอร์ จองได้ซำเลอ ฮีเดนี่ ได้โผน้อยๆ <laughs> สองโผนี่ พี่น้อง นี่ ได้สองโผน้อยๆ นี่ ใกล้จะสุกแล้วล่ะ คือละได้ตัดแล้ว เฮามาว่าละตัดมื้อนี้ อันเจ้าของสวนเพิ่นก็มีอยู่เนาะ แต่ก็มีเป็นเผอเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าขออนุญาตเพิ่นแล้ว แล้วก็คนงานสวนเพิ่นก็โทรไปแจ้งแล้วว่าดุ่ยยูเซอร์เฮามานะครับเนาะ ก็ประมาณนี้พี่น้อง มาเบิ่งความสำเร็จของเพิ่นนะครับ และก็พายายเตี้ย หรือว่าพาอันนั่นละคู่ชีวิตของอีตาดุ่ยหั่นแหละ มาดิ้น มาผ่อนคลาย มาเบิ่งว่าสวนองุ่นนะครับ ที่ผ่านการ เขาเรียกว่าผ่านการ <laughs> ทดสอบทดลอง ปลูกผู้เดียว เอ็ดผู้เดียว งมซาวและคอดอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมนี้ สามารถที่ละออกหมากออกผลนะครับ มีแม้นว่าเอ็ดได้ละ มีได้เป็นหมากเป็นผล มีแม้นพี่น้องเนาะครับ เบิ่งกว่าพี่น้องผู้ สวยงาม อันนี้สีเขียว โอ้ย ข้อยเห็นแล้วข้อยละสะออน สะออนจอนจอก พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ สวยงามเป็นอย่างมาก แต่ว่าติดจองนะครับ ทุกพัว หรือว่า <laughs> ทุกพวง ทุกโผ ว่าแต่ <laughs> ติดจองหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะครับ มีได้มีว่าอันเจ้าละเฮามาแล้วเนี่ย เอามากินโลดนะ มาตัดอันนะ มีได้มีได้พี่น้องเอ้ย สวยสดงดงาม เบิ่งเถาองุ่น พวงองุ่นพี่เพื่อน แต่ตัวนี้มันสิเป็นสีเขียวเนาะพี่น้อง จักยี่ห้อเพิ่นเลยสิ ผู้ข้าก็ลืมแล้วล่ะ เพิ่นเว้าปันฟังอยู่เนาะครับ เป็นสีเขียวเนาะครับ สวยงาม ยายเตี้ยก็นั่งอยู่พุ้นครับพี่น้อง ผู้ข้าพาพี่น้องมาเบิ่ง มาสัมผัสบรรยากาศในสวนองุ่นเนาะ แต่ว่าเจ้าของสวนเพิ่นหังมีอยู่เนาะครับเนาะ กะเลยมิได้สัมภาษณ์ ตอนแรกว่าเรามาคุยกับเพิ่นนอกรอบหั้นแหละว่า หลังจากองุ่นเรา ในการสะสมอาหารเนาะ เฮาจะบ่ได้ความรู้หั้นแหละ เว้าง่ายก็ดี ในการสะสมอาหารของเพิ่นนะครับเนาะ เอาแบบวิชาการเลยนะ เอาแบบผู้รู้และก็ผู้ที่ประสบผลสำเร็จ อันพี่น้องฟังอีตาดุยกะอาจจะว่า โอ้ย อีตาดุยลาวสลายบายบกไปตามภาษาลาวหั้นแหละ อีตานี่ลาวเมาบ่ฮู้เด้อ ประมาณนี้บ่ <laughs> เนาะ ก็เลยจะมาสัมภาษณ์ท่านผีเพิ่นเฮอพี่น้องได้ฟังนะครับเนาะ แต่ว่ามาแล้วไม่เจอกัน มาแล้วไม่เจอกัน มีพ้อกัน ก็เลยได้แค่ถ่ายคลิปตอนแดดฮ้อนๆ นะครับ กะประมาณนี้ อันนี้คือ ตัวนี้คือเพิ่นตัดแล้วแหละได้พี่น้องเอ้ย นี่เริ่ม น่าจะเป็นการเริ่มขั้นตอนการสะสมอาหาร หมดแล้ว เว้าง่ายก็ดี <laughs> อันเพิ่นเรียกว่า ร่องนี้หรือว่าแถวนี้ เพิ่นตัดเบิดแล้วนะครับ น่าจะเป็นการสะสมอาหารแหละ พี่ๆ เพื่อนสังเกตนะ มีฟางแล้วก็ปุ๋ยคอกนะครับ ในการถมลงไป เพื่อสะสมอาหาร เพิ่นสะสมอาหารประมาณ 2 เดือนมั้ง หรือในใดนี่แหละนะครับ ถ้าสะสมอาหารชุดนี้ก็จะเป็นมีดที่ 3 แล้วของเพิ่น ถ้าผมมันเดามีผิดเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าอันนี้คือมีดที่ 2 นะครับ เบิ่งพี่น้อง ผมถ่ายมุมไกลๆ ให้พี่น้องเบิ่งนะครับ พี่น้องสะออนคือดุยยูเซอร์บ่ ผมเว้าว่าป๊าดตะโถนะครับ บางพวงที่สุกแล้วเพิ่นก็ตัดไปแล้วนะครับ แต่ของผมหั้นยังมีเห็นเพิ่น มื้อนี้น่าจะไม่ได้ตัดนะ มีตัดดอก เพราะว่ายังมีสุกคัก วันที่ 12 เพิ่นจะเปิดสวน เปิดไป <laughs> วันที่ 12 จะเปิดสวนอีกรอบหนึ่ง เพื่อ เฮอพี่น้องที่จององุ่นได้เฮามาตัดนะครับเนาะ อันนี้ก็คือคล้ายๆว่า ผมเฮามาโดยไม่ได้โทรหาเพิ่นหั่นละ เฮามาเลยนะครับเนาะ โดยที่ไม่ได้นัดหมาย คิดว่านอนดิ้นอยู่เฮือนแล้วป่ะ ไปดิ้นสวนองุ่นอันผีเพิ่นก็น่าว่าซั่นหั้นนะพี่น้อง ก็เลยมาเลย มิได้โทรนัดหมายกัน ก็เลยมิได้พ้อกัน เพิ่นก็ไปธุระเพิ่นเนาะ ผมก็ขออนุญาตทางคนงานเพิ่นก็เว้าว่า เข้าไปเลย เข้าไปในสวนเพิ่นเลย และผมก็เฮามาถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ขออนุญาตบาดคำเด้ออ้ายเด้อนะครับเนาะ ก็ขอบคุณขอบอกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนนะครับเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอให้ดุ่ยยูเซอร์นะครับเนาะ มื้อนี้ คลิปนี้เป็นคลิปการันตีอีกคลิปหนึ่งเนาะพี่น้อง ในการที่เฮาปลูกองุ่นแถวจังหวัดนครพนมนะครับ เพื่อยืนยันอีกครั้ง บุ้ย เว้าไทย เพื่อยืนยันว่าซั่น เอาแล้วแต่โลดนะ อีตาดุย เพื่อละปูมีปูกะย่านะ ประมาณนี้บ่ <laughs> เนาะ เพื่อละปูมีปูกะย่านะ แฮ่งเฮาแฮ่งปูนะ แฮ่งเฮาปูแล้วก็ขายคืออ้ายแล้ววะ ขายโลดนะ ประมาณนี้บ่ <laughs> โย มันเป็นแบบนี้เด้พี่น้อง เขามีได้จะบอกกันบ่หรือแนวเลอเนาะ เขาคือมีบอกกัน ว่าปลูกองุ่นบ้านเฮานะ ป๊าด ตัวมันเป็นมะแล้วมันสุก มันสามารถขายได้เงินได้กำไร มันลงทุนสูงบ่หรือแนวเลอเนาะ มันก็จุดหนึ่งมันก็อาจละแม่นเนาะพี่น้องเนาะ จุดหนึ่งก็คือการลงทุนสูงพอสมควรนะครับ ในไร่องุ่นของผีเพิ่นนะครับ ลงทุนอยู่ที่ 150,000 ผู้ใด มีธรรมดา พูน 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 ยายเตี้ย <laughs> เบิ่งพี่น้อง ยายเตี้ยคอย ตัว ผู้ใด ผู้ใด ผู้ใดเพิ่นทำการแสดงเด้พี่น้อง พวกทำการแสดงนะฮะ ทำการแสดง เอามาองุ่นมาโชว์เบิ่งพี่น้อง มานะ เบิ่งกว่า <laughs> ไร่องุ่นฐาปกรณ์นะครับ เบอร์โทรเพิ่น ผู้เลอสนเจอเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าผู้เลอสนเจอในเฟซบุ๊กนะครับเนาะ พิมพ์เข้าไปได้นะครับในเฟซบุ๊ก ไร่องุ่นฐาปกรณ์ เบอร์โทร 0934530740 เนี่ย ผมเอาให้เบิ่งเลยพี่น้อง แต่ว่าตอนนี้ อย่าคิดว่าเรามาจองมาองุ่นเด้อ <laughs> มีได้กินแล้วพี่น้องเอ้ย หมดแล้วได้นะครับ หมดแล้วนะฮะ ติดจองทุกช่อทุกพัวเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ได้
ขนาดส่ำนี้เขาก็จอง
เฮ้ย มีได้กิน <laughs> ข้อยก็ยึดตัดของข้อยอยู่ แต่มันตัดไม่ได้ จองครับ ทุกจุดนะฮะ มีการจอง อันนี้เขาก็จองเนี่ย เพราะว่าทำไมเล็กๆเขาถึงจอง เอา มันมีเฮอจองแล้วนะ มันมีอันใหญ่แหละ มันเมิดแล้วอันใหญ่นะ มันก็เลยแต่อันน้อยๆ นี่แหละ หมู่กองเป็นแกงก็ได้จองเองเลย คันเจ้ามีจองค่อยเอาได้ <laughs> ประมาณเนี้ยนะ <laughs> แนวนี้แหละนี่ อันนี้ก็พวงเล็กๆ นะฮะ แต่สวยมากนะครับ สวยงามมาก อันนี้ก็จองนะครับ เพิ่นจองหมดแล้ว ของผมก็ยังได้อันพวงน้อยๆ นะครับ แต่ก็ลบเข้ามามันวันที่ 12 พุ้นละ วันที่ 12 นะฮะ เพิ่นจะเปิดสวนนะครับ ผมก็ที่ลบเข้ามาตัดเนาะพี่น้อง ดูพี่ๆ เพื่อน เบิ่งความสวยงาม
เหลือแต่พวงนี้เขายังบ่จอง
เด้ เบิ่งยายเตี้ยเพิ่นเว้า เหลือแต่พวงนี้ อันนั้นเป็นองุ่นพลาสติกนะ <laughs> เปิดแล้วจอง มันกินมีได้เนาะ ก็
แต่พวงนี้เขาบ่จอง
เหลือแต่พวงที่เขาบ่จองนี่แล้วเพิ่นว่านะครับเนาะ เอาพวงอื่นเขาจองไปหมดแล้วนะครับ นี่คือการันตีนะครับ นี่คือเขาเรียกว่าการันตีได้ว่าปลูกองุ่นแถวบ้านเรานะครับ นครพนมบ้านเรา ปลูกแล้วไม่ต้องกลัวเรื่องตลาดนะ โอ้ย ตลาดว่าทันลาดหันลิ้นอีก <laughs> มีต้องย้านว่าอันตลาดอันละตัน
สีเขียวนี่ก็หลาย
ไม่ต้องกลัวว่าตลาดจะตันนะครับ ตลาดนี่ว่าแต่เจ้ามีผลผลิตนะครับ ไม่ได้ออกตลาดเลยครับ อยู่เฉพาะในสวนก็หมดแล้วนะฮะ ดูพี่ๆ เพื่อน อันนี้เป็นยี่ห้อเพิ่นเนาะ นี่คืองามแท้วะ เพิ่นก็บ่ได้อันติดอันยี่ห้อไว้เนาะ เออ นั่นแหละเป็น S48 มั้ง น่าจะนะ น่าจะเป็น S48 กำลังเข้าสีบ่หรือยังไงนะฮะ เนี่ย แต่เขาก็จองหมดแล้วนะ บทสรุปสุดท้ายก็คือจองหมดแล้ว ดูนะครับ การเอ็ดของเพิ่นก็นี่แหละนะครับ กิ่ง อันนี้กิ่งอาร์มเนาะ กิ่งเคลนนะฮะ ออกมา ขยายออกมา บาดแล้วก็มาตัดยอดแบบเดียวกันนะ เพื่อที่จะทำก้างปลาให้มันสวยๆ งาม แต่จริงๆ แล้วมัน ถ้าเราจะเอาผลผลิตจริงๆ เนี่ย มันก็แน่นั้นแหละ เห็นบ่ พอมาลาๆ มา เห็นบ่ ไกลๆ ออกมาก็เริ่มมางองกองแกง อีมานองตองแตง แล้วก็กลายเป็นดาวกระจายนะครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ ในอันที่ผมเว้าได้นี่ ผมมาสัมผัสกับจุดที่เพิ่นเอ็ดจริงๆ พี่น้อง จุดที่ทำแล้วประสบผลสำเร็จจริงๆ ดูฮะ เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย นี่ อันนี้ก็ S48 นะครับ แต่เขา <laughs> ออกนำหลัง คาราวะไปองุ่นไหลประมาณนี้บ่ พี่ๆ เพื่อน องุ่นไหล ยังออกมาเต็กครับ แต่ก็สุกลาหมู่นั่นแหละ สุกทีหลังเพื่อนนะฮะ นี่ยังออกมาเต็ก โอ้ย อะไรตะดุยออกมาเต็กนะครับ นี่พวงนี้ประมาณ 3 ถึง 4 โล 4 โล เกือบ 5 กิโลพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย พวงเดียวน่ะ โอ้ย เนาะ สุดยอดมากมาย มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย ผมก็จักละบรรยาย ไม่รู้จะบรรยายยังไงได้อีก พี่แล้ว พี่แล้ว <laughs> นะครับ สวยสดงดงามนะฮะ เบิ่ง สวยสดงดงามสำหรับองุ่นนะฮะ ในสวนของท่านพี่นะฮะ ไร่องุ่นฐาปกรณ์นะครับ พี่น้องผู้เลอสนเจอก็มีได้แล้วพี่น้องเอ้ย อันละมาอัน โอ้ย อย่ามาตัด อย่ามาจอง ไม่ได้นะฮะ ต้องรอมีดหน้านะครับ มีดนี้หมดแล้วนะครับ <laughs> หมดเลย แต่อีตาดุยยูเซอร์ก็มารอบที่สองแล้วนะครับ มารอบสองแล้วก็ได้แค่มาส่องเบิ่งไอ้พวงที่เราจองไว้นะครับ โอ้ย เนี่ย ตอนแรกผมว่าละจองไอ้เนี้ย S48 เนี่ย พวกนี้แหละ แต่ว่าติดจองหมดแล้วนะครับ ไม่ได้แล้ว มันก็เป็นเพลอที่เฮาก็ต้องได้ไปจอง ไปหาเลอะจองนะครับ แต่ว่ามันก็ มันหมดแล้วหั่นล่ะพี่น้องเอ้ย เว้าตรงๆนะครับ แต่ว่าผมลบเฮามาดินนะครับ ลบเฮามาเพื่อที่จะมาส่องเบิ่งองุ่นนะครับ ว่าเขาพร้อมที่จะให้เราตัดหรือยัง พี่เขาบอกว่า คนงานเพิ่นบอกว่าประมาณวันที่ 12 นะครับ วันที่ 12 ก็จะเปิดสวนอีกรอบนึงนะครับ ผมก็จังละได้ลบเฮามา <laughs> ลบเฮามาตัดองุ่นพี่น้อง องุ่นที่ผมจองไว้นะครับเนาะ ผมจองไว้ 2 โล หากมีได้ดอกพี่น้อง มีฮอด 2 โล สิได้สองพวงอันนั้น แล้วได้เท่าไหร่ก็จะได้เอาเท่านั้นแหละคือเนาะพี่น้อง แบบนี้แหละ ยังไม่มีคนจอง เพราะว่านี่แหละสาเหตุที่ทำไมเขาถึงจองพวงเล็กๆนะ คือมันออกมาทีหลังนะ แล้วก็ยังไม่มีการจอง ถ้าใครมา มันหาพวงจองไม่ได้ก็ต้องพวงเล็กๆก็ต้องได้จองประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเรื่องจริงนะครับ แล้วก็ไอ้ที่เขาตัดไปแล้วก็มีนะครับ ที่ตัดไปแล้วก็มี แต่พวงนี้ก็สวยงามมากนะครับ งามอีหลีพี่น้องเอ้ย มึงว่าประมาณ 2 โล พวงนี้ประมาณ 2 โลครึ่ง เบิ่งนี่ พวงนี้อยู่ไกลเพื่อน ยิ่งอยู่ไกลเพื่อนยิ่ง โอ้โห ดูพี่ๆเพื่อนนะฮะ สวยงามเป็นอย่างมาก โอ้ย ข้อยสะออนพี่น้องเอ้ย แต่ก็เหลือไม่เยอะนะครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะ แสดงว่าผู้เพิ่นเฮามา เพิ่นมีต้องการความหวานแบบหวานแบบจี๊ด หวานออกเปรี้ยว อมเปรี้ยวนิดนึง เพิ่นก็ตัดไปบ้างแล้วเนาะ นี่รอยตัด ทำไมผมรู้นี่ มีรอยตัดเนาะพี่น้อง เขาก็ตัดไปบ้างแล้ว เพราะว่าต้องการหวานอมเปรี้ยว ไม่ต้องการหวานเจี๊ยบ แต่ถ้าต้องการหวานเจี๊ยบก็ต้องรอให้ดำๆแบบนี้ แบบนี้ ถ้าของผมวันนี้เป็นแบบนี้ผมตัดกลับเลยเด้ <laughs> จะโทรบอกพี่เขา แล้วก็ตัดกลับเลยเด้ แต่ของผมมันยังไม่ดำขนาดนี้ มันยังออกสีม่วงๆอยู่นะ เนี่ย ตรงนี้ เนี่ย ของดุยยูเซอร์นะ ที่ผมจองไว้ เนี่ย ประมาณนี้ ได้แค่นี้อีหลีพี่น้องเอ้ยนะ เนี่ย ได้แค่นี้จริงๆ กับพวงเล็กๆ เนี่ย <laughs> พวงนี้ ได้แค่นี้จริงๆนะฮะ เห็นบ่ มันเป็นแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ย มันเหมิด มันไม่ได้นะครับ พี่ๆ เพื่อน ฉะนั้นแล้วพี่ๆ เพื่อนคนไหนนะครับ ถ้าสนใจอยากจะปลูกองุ่นที่เขตจังหวัดนครพนมบ้านเรานะครับ บ้านอีสานนะครับ อีสานบ้านเฮาหั่นแหละ ทืนเลยพี่น้องเอ้ยนะครับ สายพันธุ์ที่ตอนนี้กำลังมาแรงก็คือ S48 น้ำหนักดี S48 น้ำหนักดีมากครับ ไวท์มะละกา แบล็คโอปอ ได้หมดครับ อันนี้จักผีสังเนาะครับ ผมก็บ่ฮู้จักยี่ห้อของเพิ่น ผมก็ยังไม่รู้เนาะว่าชื่อยี่ห้อเขาชื่ออะไรนะครับ แต่ว่าเขาจองหมดแล้วล่ะเนาะครับ เฮาก็มิสามารถที่จะกินของเพิ่นได้ <laughs> เนาะ พร้อมตัดก็วันที่ 12 พี่เขาก็จะเปิดสวนแล้วก็ตัดอีกเนาะพี่น้องเนาะ เอาละพี่น้อง สำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ ผู้ข้าก็ขอขอบคุณขอบมกขอบเจอพี่น้องป้องปายคู่คนเนาะครับเนาะ ที่แวะมาเป็นกำลังแรงมกกำลังแรงเจอให้ดุ่ยยูเซอ สำหรับการเข้ามาชมสวนองุ่นเนาะ พาพี่น้องมาเบิ่งอันสวนหมากองุ่นหั่นละ ในเขตจังหวัดนครพนม เพื่อมายืนยันและก็การันตีนะครับ ว่าสวนองุ่นนั้นในเขตภาคอีสานบ้านเรา จังหวัดนครพนมบ้านเฮาก็สามารถปลูกได้ มีได้ไหมจะว่าต้องอันภาคอื่นนะครับ บ้านเฮาก็ปลูกหมากองุ่นได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เบิ่ง สวยงามส่ำเลยพี่น้อง ข้อยเห็นแล้วโห ข้อยสะออนนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากมาย ขออนุญาตบาดคำจบคลิปลงส่ำนี้ ก่อนจบ <laughs> ขอพี่น้องป้องปายคู่คนนะครับเนาะ อยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บมิได้ ความไข้มิหื้อมี คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง หาเงินได้หมานๆ กันคู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณมากมาย บ๊ายบายครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ โอ้ย พู้นนะ แต่ละพัวนะ